นายธานีแสงรัตน์ อธิบดีกรมสารนิเทศและโฆษกกระทรวงการต่างประเทศกล่าวว่า จากการที่ไทยเป็นเจ้าภาพจากการประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปคในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะทำให้ไทยได้มีโอกาสกำหนดบทบาทร่วมในเอเปค ซึ่งมีประชากรร่วมกันแล้วกว่า สองพันแปดร้อย ล้านคน ถือเป็นเขตเศรษฐกิจที่มีขนาดใหญ่ โดยนอกจากจะมีการหารือถึงการค้าการลงทุนแล้ว จะหารือเรื่องของการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ด้วยโดยถือเป็นหัวข้อสำคัญของการประชุม อีกทั้งเรื่องนี้ไทยจะเน้นแสวงหาความร่วมมือในการฟื้นฟูเศรษฐกิจหลังการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า อย่างไรก็ตามขณะนี้หลายกระทรวงและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เตรียมการจัดการประชุมและวาระการประชุมมาตั้งแต่ปีที่ผ่านมาแล้ว มุ่งเน้นขับเคลื่อนการให้ผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมเพื่อประโยชน์ของประชาชนและผู้ประกอบการไทย เช่นการส่งเสริมการค้าการลงทุน การเชื่อมโยงการลงทุนต่างๆและการดูแลสิ่งแวดล้อมเป็นต้น นอกจากนี้ยังมุ่งเน้นการสร้างความรู้ความเข้าใจของประชาชน การมีส่วนร่วมของประชาชนและภาคเอกชนไทย เพื่อให้เห็นถึงศักยภาพของไทย ตลอดจนเพื่อให้ภาคเอกชนสามารถเข้าใจ จะใช้ประโยชน์จากการประชุมเอเปคได้อย่างไรบ้าง
สื่อสารขึ้นออกไปใหม่นะครับว่าประเทศไทยจะผลักดันส่งเสริมความร่วมมือทางด้านเศรษฐกิจและการค้าการลงทุนได้อย่างไรนะครับจะช่วยในการฟื้นฟูเศรษฐกิจหลังโควิด สิบเก้า การก้าวข้ามผ่านวิกฤตไปได้อย่างไร การมองไปข้างหน้าหลังจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ได้คลายตัวลงแล้วนะครับรวมถึงการเสริมสร้างความยืดหยุ่นนะครับให้กับระบบเศรษฐกิจนะครับของไทยแล้วก็ของในภูมิภาคของเขตสมาชิกเขตเศรษฐกิจเอเปคนะครับเราจะยืดหยุ่นรับมือเราจะสร้างการเติบโตร่วมมือกันได้อย่างไรหลังโควิด
นอกจากนี้ยังคาดหวังว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า จะคลี่คลายปลายปีนี้ และผู้นำประเทศจะมาร่วมการประชุมแบบพบหน้าได้ในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่หากบางประเทศสถานการณ์ยังไม่คลี่คลาย ก็จะใช้วิธีการประชุมแบบผสมผสาน โดยประชุมแบบออนไลน์ร่วมด้วย วาสนาตระเกตรายงาน